แล้วก็จะมารีวิวของเล่น
วิว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง BB Channel ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น
วิว
โอเคครับ มาดูกันครับว่าข้างในจะมีอะไร
วูว้า
เอาออกมากันเลยนะครับ เอ้ยเอ้ย โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มจากกรอบนะครับ ก่อนแรกนะครับ เราต้องใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะครับ ต้องไขครับ เพราะว่ามันมีน็อตติดอยู่นะครับ แล้วก็กดแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านสามก้อนเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ แล้วมันก็จะมีแสงออกมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำไว้ข้างบนเลยนะครับ เปิดฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วก็ใส่
เดี๋ยว
ปิดฝาเข้าไปเลยนะครับ
โอ้ก็ตัก
แค่นี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมปิดยังไง
ทีนี้เรามาช่วยตัวป่วนกันหน่อยกันนะครับ ดูซิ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  ใส่กลับนะครับ แล้วก็ไขนะครับ
แล้วก็ลองเปิดดูไหมต้องครับ
โอเคนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กดเปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเหมือนเดิมเลยครับ
ลูตูลูตูตูลูตูลีกตาลีกตา
ใส่น้ำเหมือนเดิมเลยครับ
ตูมานาตูตาลี
ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่แบบนี้กันเลยนะ ก็ใส่แบบนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ทีนี้เราก็มาทำปืนรอตัวป่วนนะครับ เราก็ไขนะครับไขด้านนี้นะครับ
โอ้ยมัน ฮัลโหล
นี่ครับเราเอาน็อตออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเปิดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็ใส่ถ่าน
เป็นยาก
สองเอ เหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
นี่ครับ สตาร์ทแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าไปเลยนะครับ
ปิ้งปิ้ง
เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ถ่านให้ก่อน
จะทำใส่ถังให้น้องหน่อยรับ
ก็ใส่ถ่าน สอง เอ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็รีเซ็ตเหมือนเดิมเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย จับปืนอีกกระบอกหนึ่งครับ เซตหนึ่งก็จะมีปืนสองกระบอกเกราะสองอันนะครับ ทีนี้ของตัวป่วนได้แล้วนะครับภูกิจเอาสีอะไรครับ
เอาสีเขียว
โอเคครับ เด็ก เด็กจอมป่วนก็เลือกสีเขียวนะครับ นี่ครับ สีเขียว
มีพี่ได้
ก็ <coughs> กดตรงนี้นะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ
คู่มัน
ตอนแรกเลือกหมู่ก่อนนะครับ จะเป็นสีอะไรครับ มีสีสีนะครับ มีสีน้ำเงิน สีแดง
เขียว
สีเขียว
สี
แล้วก็สีขาวนะครับ
เขียว โอ้โยโยโย่
แล้วตรงนี้ก็คือเลือกปืนนะครับ อันนี้เป็นปืนพกนะครับ อันนี้เป็นปืนเลเซอร์นะครับ อันนี้ปืนลูกซองนะครับ อันนี้ อันนี้ปืนกลเบานะครับ อันนี้ปืนกลหนักนะครับ ตรงนี้เป็นพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจำนวนลูกกระสุนนะครับ กดตรงนี้คือ reload ลูกกระสุนนะครับ ถ้าเราจะ heal ตาหนึ่ง heal ครั้งละสามชีวิตนะครับ แล้ว heal ได้สามครั้งต่อตานะครับ พอเครื่องเรามันพูดว่า low life volume อ่ะ ก็แปลว่าคุณจะต้อง heal สามครั้ง ก่อนที่เราจะเล่นก็เราจะต้องเปิดนะครับ ต้องเอาปืนแปะไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เอาปืนแปะตรงนี้ครับ แล้วเกมก็จะเริ่มนะครับ ต้องทำแบบนี้กับสองคู่เลยครับ มันจะมีสามตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเลือดนะครับ ถ้าตาย มันก็จะมีน้ำออกมานะครับ หรือควันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ เพื่อนๆ สนุกกันไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ขายด้วยนะครับ
บ๊ายบาย